ผม
Line.
การดำเนินการใช้งานได้
สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิว
หน้าหลักปุ่ม
แอปพลิเคชันนะครับ
หัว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 
สำหรับท่านที่อยากจะทำงาน
มาอะไรมาขยะ
เกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับดนตรี
เริ่มตีเหรอ
นะครับต่างๆนะครับช่วงเวลาว่างๆที่อยู่บ้านแบบนี้นะครับหลายท่านก็อาจจะไม่เข้าถึงนะครับในเกี่ยวกับงานในคอมพิวเตอร์บ้างทำแบบง่ายๆนะครับโดยการ
มาซื้อไหนวะ
ใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับในการทำเพลงเล่นกันนะครับ ก็มันชื่อว่าแอปพลิเคชัน BandLab นะครับ ไป search ได้ทั้ง Play Store และ App Store นะครับ Play Store ก็เป็นของของ Google ของ Android นะครับ ใน App Store ก็ส่วนของ iOS นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในเครื่องของ Android ก่อนนะครับ เนื่องจาก Android ใช้โปรแกรมนี้ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ เนื่องจากป้ายกำกับมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ท่านที่มองไม่เห็นเลย อาจจะใช้ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ในฝั่งของ iOS นั้นไว้โอกาสหน้า
น้องครูออกไปข้างนอกแล้วเดินน้องครูป่ะน่ะ
นะครับ ถ้าโอกาสนี้
เดินไหม
จะรีวิวตัวนี้กันก่อนนะครับ เพราะว่า iOS ค่อนข้างถึงค่อนข้างได้พอสมควรนะครับ ท่านก็ไปศึกษาเองได้นะครับแต่สำหรับ Android นั้นมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ
เนี่ยฮะ
หน้าหลักปุ่ม หน้าจอแอปหน้าที่หนึ่งจากสาม
English.
ดอกแก้วกินเลยตัวนี้
A I S services. A I S ser-
ภาษาไทย
English.
เดี๋ยวนะครับมัน
หน้าหลักหลักปุ่ม แอป
Tax services. Drop. C A. Be my Eye. Band Lab. Auto speak.
นะครับ
Band Lab.
BandLab นะครับ
การดำเนินการใช้งานได้
สะกด B A N D L A B นะครับ BandLab นะครับ
Auto speak.
เข้าไปเลยนะ ครับ
Band Lab.
ก็นี่ผมได้สมัครใช้งานไว้แล้วนะครับ มันก็
Band Lab. Feed.
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสองจากสาม
หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นโหลดมาครั้งแรกมันจะให้สมัครเป็นสมาชิกครับ ก็สมัครได้จะใช้อะไรสมัครก็ได้นะครับ เป็นเฟซเป็น Google หรือได้ฟังของ iOS ก็อาจจะใช้ Apple ไอ ดี สมัครก็ได้นะครับ นี่ผมตัวนี้ผมใช้ Facebook สมัครมา มันก็เหมือนๆครับหน้าตา
หน้าหลักปุ่ม
นะครับ เราเข้าไปมันจะมี
Create.
ปุ่ม
แถบอยู่ห้าแถบนะครับ
Explore.
เลือกแล้ว
Feed.
ปุ่ม
มี Feed นะครับ
Explore.
ปุ่ม
Expo
Create.
ปุ่ม
Create
Notifications.
ปุ่ม
Notification
Library.
ปุ่ม
Library Library นี่ก็ในส่วนที่เรา อ่ะ เอาทีละเมนูแล้วกันนะครับ
Notification. Create.
ปุ่ม
เมนูที่เราจะต้องใช้ก็คือ Create นะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปทำดนตรีทำเพลงต่างๆ หรือว่าอัดเสียงร้อง วันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับอัดเสียงร้องให้ฟังกันก่อนนะครับสำหรับทำดนตรีนั้นผมอุปกรณ์ไม่พร้อมเนาะหลังจากแป้นคีย์บอร์ดต่างๆ คีย์บอร์ดที่ต้องมาเคาะจังหวะไม่มีนะครับ มันไม่ได้เอาลงมา
Explore. Create.
แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงของผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ
ปุ่ม
มันเป็นต้องจะต้องใช้เป็นอ่าอะไรนะไทไทซีนะครับ นอกจากผมใช้ Galaxy A ตระกูล A อยู่นะครับ มันต้องใช้ Type C ที่เป็น โอ ที จี Type C ครับตอนนี้ผม
Notification. Create.
ปุ่ม
ยังไม่มีเนาะเข้าไปกันเลยนะครับเรา create กันก่อนนะครับ มันจะมีเมนูข้างในนี้ให้เราได้
BandLab. Let's make music.
นี่นะครับ เข้ามาก็เจอแบบนี้นะครับ
Import track. M P.
สาม
Capital M.
สี่
A. W R MIDI. Let's make music. Import track. M P.
นี่ครับใครที่ต้องการ
สาม
Capital M.
จะนำเพลง
สี่
A. W R MIDI.
อื่นๆเข้ามาเพื่อบันทึกนะครับ อาจจะเป็นซาวคาราโอเกะอะไรต่างๆที่ท่านหามาได้ ก็เข้ามาตรงนี้ได้นะครับ
Voice mic. Import track. M P.
สาม
Capital M.
นี่ครับ
สี่
A. W R MIDI.
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสองจากหก
มีหลายๆไฟล์ที่สามารถเข้ามาได้ถึง เอ็ม พี สาม เอ็มพี
Voice.
สี่ เออ เอ็ม พีสามเอ็ม
Import track. M P.
ซีเอ
สาม
Capital M.
สี่
A. W R MIDI.
วับ มิดี้ นะครับ ในส่วนของฝั่ง มิดี้ นั้นค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังมันยาวนะครับ เอาตอนของภาค audio กันก่อนเนาะ ปัดไปครับ
Voice mic. Record any sound.
นี่ ภาค audio นะครับ เราก็ใช้ไมค์ธรรมดา ไมค์หูฟังเรา หรือว่าใช้ไมค์ในเครื่องโทรศัพท์เรานะครับ หาหูฟังที่มันเป็นที่ไม่มีไมค์ หูฟัง หูฟังทั่วไปที่ไม่มีไมค์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหูฟังที่ไมค์ดีๆหน่อยก็น่าจะเป็นฝั่งของ Apple เนาะ หูฟังของ iPhone iPad อะไรพวกนี้นะครับ ไมค์ค่อนข้างจะดีนะแล้วก็หรือว่าจะใช้ไมค์โทรศัพท์ก็แล้วแต่ท่าน นะครับ
Import track. Voice mic. Record any sound.
นี่ครับ เราเข้ามาตรงนี้เนาะ ส่วนอื่นผมจะปัดให้ฟังสำรวจด้วยนะครับ
MIDI instruments. Over.
มี MIDI
สองร้อยบท
Sounds.
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสามจากหก
Instrument ในส่วนนี้ก็ทำภาค MIDI ต่างๆนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ
Looper. Beats and loop packs.
นี่ในส่วนของ loop ต่าง
แสดงรายการที่สองถึงสี่จากหก
Guitar. Plug in and amp it up.
ๆนี่เขาสามารถเอากีตาร์เข้ามาได้นะครับเป็น
แสดงรายการที่สามถึงห้าจากหก
plug-in ของกีตาร์นะ ถ้าที่ต้องการจะมาเล่นกับมัน
Bass. Get that rhythm on.
แสดงรายการที่สี่
นี่ครับเป็นเบสเป็นกีตาร์เข้ามาได้หมด
Guitar. Loop. MIDI instruments. Voice mic. Record any sound.
อ่ะผมจะเข้ามาถึงในส่วนของตระกูลเป็นภาคไมโครโฟนแล้วกันนะครับ
แสดงรายการที่สี่ถึงสองจากหก
เข้ามาตรงนี้นะครับ
In. Voice mic. Record any sound.
นี่ครับ Voice
แสดงรายการที่สามถึงหนึ่งจากหก
Mix Record Sound เนี่ย
BandLab. Me close.
ปุ่ม
เนี่ยครับหน้าตาจะเป็นนี้นะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
มันจะโชว์ขึ้นมา อะไรเป็น Mic Close นะครับ
เลือกแล้ว
Me close.
ปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้
Mic Close นี่ครับหมายถึงว่าเราออกจาก ตัวหน้านี้ออกไปนะครับ
เลือกแล้ว
ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ setting mic mic ที่เราเราใช้กันทั่วไปนะครับ พอมันไม่อ่านนะครับฝั่ง Android แต่ผมไปลองไป ดูในหน้าของฝั่ง iOS มาแล้วหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แท็บที่สอง ปัดไม่อ่านตรงนี้ก็คือ โน้ต ในส่วนของโน้ตต่างๆนะครับ ก็แตะตรงนี้ได้ ส่วนที่สามเป็นที่เป็นส่วนของ setting นะครับ ท่านก็อาจจะอาจจะไว้ setting พวก tempo ต่างๆนะครับ นี่ผมจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่า ถ้า เวลาการอัดเป็นภาคภาคใหม่นี่คงจะไม่ได้ใช้ อธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ เป็นพวก tempo ต่างๆ แท็บ tempo ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังมี metronome ตั้งค่าความดัง metronome ตั้งค่าส่วน จะเอาเป็นสามส่วนสี่ สี่ส่วนสี่ ห้าส่วนสี่ก็ว่าไป นะครับ ค่าของ metronome ต่างๆ ตั้งค่าภาค อ่า MIDI คีย์บอร์ด MIDI ภายนอกนะครับ เขาไปตั้งตรงนี้ได้ ฝั่ง Android ไม่อ่านนะครับ
Me save.
ปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้
V-Save นี่ ตัวนี้ผม แตะไปไม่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 รู้ว่ามีผลอะไรนะครับ เพราะว่า หน้าจอ Android มันไม่ค่อยพูดนะ แต่เราไม่ได้ไม่ได้ใช้หรอกครับตัวนี้
การดูแบบหลายหน้า
Track.
หนึ่ง
F X.
อันนี้นี่มันจะอธิบาย
None. Beta.
track เราอยู่ใน
การนำทางหน้าใช้
track หนึ่งอยู่นะครับ
Me hide button.
ปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้
มี hide พวกนี้เอาไว้รวม track รวม พวกนี้ถ้ากดปุ่มนี้นะครับ หน้านี้จะหายไป
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
เนี่ยพวกไม่ไม่ก็นี่จะหายไปเลยนะครับ
ป้ายไม่มีป้ายกำกับไม่มีป้าย
Me hide button.
ปุ่ม
เพราะถ้าถ้าเราไม่นี่ก็ไม่ต้องกดนะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
ไม่ต้องใช้
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
อ่ะไปเอากลับแรก
ป้ายกำกับใช้งานได้
ต่อจากนี้เป็น ถ้าเราเสียบหูฟังเข้าไปนะครับ มันจะเป็นตัวปิดเปิด ปิดเปิด ปิดเปิดไมค์ครับ จะให้มันดังในหูหรือว่าไม่ดัง ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยไม่มีผล อะไร
Me hide button.
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม ป้ายไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
ตัวนี้เอาไว้คืนค่าเดิม
ป้ายกำกับใช้งานได้
คืนค่าดั้งเดิมนะครับไปกับสอง ก็บางครั้งก็คืนมันก็ไม่คืนไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่ต้องใช้เนาะ
Auto pitch.
เครื่องหมายการค้า
มี
Comma.
ปุ่ม
Auto-Tune หรือว่า auto pitch นะครับ ตัวนี้มีให้ด้วยนะท่าน ลองไปศึกษาใช้กันดูนะครับ แตะเข้าไปมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้ แล้วก็มีความยากความความละเอียดของ Auto-Tune ด้วยให้มันจูนเสียงของท่านได้แค่ไหนแค่แค่ แค่ไหนนะครับ ถ้าจะใช้ Auto-Tune ตัวนี้นะครับ ท่านก่อนก่อนที่ท่านจะอัดนะครับ ท่านต้องรู้คีย์เพลงกันก่อนนะครับ ไปตั้งคีย์เพลงในการตั้งค่าที่ผมบอกเมื่อกี้ได้นะครับ ว่าท่านคีย์เพลงที่ท่านจะร้องนั้นเป็นเพลงอะไร เป็นคีย์อะไรไม่ใช่เพลงอะไร ก็สามารถตั้งได้ ต้องตั้งก่อนนะครับ ถ้างั้นมันไม่ตรงนะครับ ถ้าจะใช้ Auto-Tune
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
อ่ะต่อจาก Auto-Tune เป็น
ป้ายกำกับใช้งานได้
เป็นเอฟเฟกต์นะครับ หน้านี้ไม่เป็นคำกับอันแรกนี่คือเอฟเฟ กต์
Auto pitch.
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้
เดี๋ยวจะบอกวิธีการใช้เอฟเฟกต์อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ เป็นพวก อี คิว กราฟิก อี คิว ต่างๆ เป็นคอมเพรสเซอร์ dynamic delay reverb ต่างๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ reverb ต่างๆ พวกคอมเพรสเซอร์ต่างๆ ให้ท่านเลือกใช้ได้นะครับในเอฟเฟกต์ตัวนี้เนาะ อ่ะ ต่อไป
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
นี่เป็นกีตาร์ tuner นะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
ท่านที่เล่นกีตาร์ก็สามารถมาตั้งได้ แต่ผมยังไม่ได้เข้าลงลึกถึงขนาดนั้นนะครับ ว่าจะตั้งเสียงตั้งสายมันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ได้มีแค่เมนูคร่าวๆให้ท่านลองไปเล่นดูเฉยๆนะครับ
Undo.
ปุ่มปิดอยู่
Undo ก็เหมือนกับทั่วๆไปนะครับ ในการยกเลิกเนาะสิ่งที่ท่านทำไปแล้วนะครับ นี่ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเนาะ
Redo.
ปุ่มปิดอยู่
Redo ก็เหมือนกันนะครับทำกลับมาใหม่
Me track settings.
ปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้
New Track Setting ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ลงไป มันจะโทรมันจะโชว์ track ที่ท่านอัดขึ้นมานะครับ เป็นทุก track track ไหน ท่านทำกี่ track มันก็จะโชว์ขึ้นมาหมดให้ท่านเข้าไปปรับ balance ตั้งค่าต่างๆได้ mute ได้โซโล่ได้นะครับ ใน track นั้นเดี๋ยวจะเข้าไปอีกทีนะครับ
Smash start.
ปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้
เอ่อสตาร์ทตรงนี้
Me track. Smash start.
ปุ่ม
หมายถึงว่าเริ่มต้นนะครับคล้ายๆ
ป้ายกำกับใช้งานได้
แบบที่ว่าเราเราเปิดเพลงเข้าไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายนี่
ปุ่ม
Smash start.
สตาร์ทนะครับหมายถึงการเริ่มต้นของหัวเพลงอ่ะพูดง่ายๆปุ่มไม่พูดตรงนี้คือ
ปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้ ปุ่ม
record นะครับ ปุ่มอัด
Snap play.
ปุ่ม ป้ายกำกับใช้งานได้
Snap Play ก็รู้อยู่นะครับ เอาไว้ play play ต่างๆ Play Pause ใช้ปุ่มนี้นะครับ
Me metronome.
ปุ่ม
นี่ metronome นะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
เนี่ยผมจะเปิดให้ฟังนะครับ metronome
Snap play.
ปุ่ม
นะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
นี่
ซ่อนการควบคุมระดับเสียงแล้ว
เราสามารถ นี่เราสามารถตั้ง metronome ได้นะครับ
Me metronome.
ปุ่ม
ปิดได้นะครับตัวนี้ก็ไปปิด
ป้ายกำ
มีแค่นี้นะครับ เมนูหน้าตาหน้าตาของหน้านี้นะครับ
Me close.
นี่กลับมาละ
ปุ่ม ป้ายกำ
Me metronome.
metronome
Snap play.
ปุ่ม
Smash start.
ปุ่ม
เราก็มาต้องลองเริ่มต้นหัวเพลงอยู่เสมอนะครับ หัวงานที่เราทำถ้าไม่งั้นต่อวิธีตอนอัด มันก็จะอัดทับไปนะครับ
ปุ่ม
Snap play.
ปุ่ม
Smash start.
ปุ่ม
นี่ครับ
ปุ่ม
อ่ะผมจะอัดสักเล็กสักน้อยให้ฟังนะครับ มาปุ่มนี้
Smash start.
ปุ่ม
หรือว่าท่านจะกด play ไปก่อน หรือว่าตอนที่ท่านนำ track เข้ามา ท่านจะกด play ฟังเพลงตอนหัวหัวไปก่อน หรือว่าจะกดอัดก็กดสามารถกดทับไปได้เลยก็มันก็จะอัดไปได้เลยนะครับ ท่านที่ เป็นนักดนตรี
Smash start.
ท่านที่เคยทำโปรแกรมเสียง โปรแกรมดนตรีต่างๆ ก็น่าจะเข้าใจอยู่นะครับ
Smash start. Smash play.
ปุ่ม
Smash play.
อ่ะผมจะลองอัดดูนะครับ สักนี้ผมจะให้เข้าเข้าไปดูในเอฟเฟกต์ต่างๆ เพราะมันเข้ายากนิดนึงนะครับ
Smash start.
ปุ่ม
อ่ะ นี่ผมเริ่มต้นอ่านแล้วนะครับ เสียงน่าจะประมาณนี้เนาะ ก็พอแล้วนะครับ นี่เริ่มต้นอ่านแล้วนะครับ หยุดหยุดก็ที่เดิมนะครับ
Smash start.
อ่ะ
Smash play.
อ่ะเพลงผมจะฟังให้
Smash start. Smash play. Smash start.
เดี๋ยวนะครับ มันหน้าจอสงสัยจะไม่ดัง โลดีสองโลโลครับได้นะครับ
Smash start.
ใช้ไอ้อัดหน้าจอ
Smash play.
วิดีโอบันทึกหน้าจออยู่
ป้ายกำกับใช้งานได้
ก็สงสัยจะไม่ดังนะ ครับ
Smash start.
อ่าไม่เป็นไรนะครับ ก็
Me track. Re, un,
ไม่
auto.
ไม่มีป้ายกำกับ
Auto pitch.
นี่ครับต่อจาก auto pitch
เครื่องหมายการค้า
Comma.
auto tune เนี่ยนะครับ
ไม่มีป้ายกำกับ
มันจะเป็นพวกเอฟเฟกต์นะครับ นะครับ เข้าเข้าไปนะครับ มันจะมี
Auto.
ไม่มีป้าย ไม่มีป้ายกำกับ
Large hall.
แล้วก็ปัดซ้ายลงมาเลยนะครับ ปัดซ้ายลงมา
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
นี่
ป้ายกำ
Large hall.
เนี่ยถ้าเจอลัดฮอพวกนี้
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสามจากสามสิบเอ็ดไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
นี่ไม่ป้ากับปัดซ้ายมาต่อจากลัดฮอนะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
มันจะเข้าไปในการตั้งค่าของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เข้าไป แล้วครับ น่าจะเข้าไปละ รูป ให้ท่านลูบมาทาง
Set play.
ปุ่ม
ข้างล่างสุดของหน้าจอนะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
มันจะเป็น Snap Play
Set to start. Set play. Set headphones.
ปุ่ม
พวกนี้ครับ
Set play. Set to start.
อันนี้เอาไว้เล่น
ปิดอยู่
อ่า เล่นที่เราอัดไว้นะครับ ไว้ฟังพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ว่าเราเราทำถูกไหมประมาณนั้น ผม มันไม่ดังนะครับ เมื่อกี้อัดละ
Sari do.
น่าจะเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมอัดหน้าจออยู่
ปุ่มปิดอยู่
Set on. Sari do.
ปุ่มปิดอยู่
เนี่ยพวก redo รี redo
Set undo.
ปุ่ม ปิด อยู่
undo redo นี่ก็หมายถึงว่า เอาเอฟเฟกต์ออกไป เอฟเฟกต์เข้ามาเหมือนเดิม
Explore effects.
ปุ่ม
เราเราเข้ามาครั้งแรกนะครับ ต้อง
Set undo. Explore effects.
ต้องมาเจอที่ Expo Effect ตรงนี้นะครับ
Set. Explore effects.
ถึงจะเจอเอฟเฟกต์นะครับ แตะเข้าไป
แสดงรายการที่หนึ่งถึงแปดจากแปด
แล้วก็ ใช้วิธีลูบหน้าจอขึ้นมาข้างบนนะครับ
B B L driver. Distortion.
เนี่ยครับ มันจะมีเจอแล้วปัดหาเลยครับ
Distortion. Delay. Amps and cabs.
นี่ครับ
Search. Effects. Search. Recommended. Amps and cabs.
นะครับ
Delay.
เนี่ย delay
Distortion.
distortion
Dynamics.
dynamic
แสดง
เนี่ยพวกนี้ครับ
Modulation.
แสดงรายการที่
ให้ท่านไปเลือกใช้ดูนะครับ
Reverb. Tone.
เนี่ย tone
Utility.
tone
Reverb.
เนี่ยจะมีเจอ reverb เราอยากจะดูว่า reverb ข้างในมีอะไรบ้างก็แตะเข้าไป
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสามจากสาม
เนี่ยมีอยู่สามอันนะครับ
Tone. Utility. Spacemaker. Ref.
เนี่ยมี
Spacemaker. Reverb.
Switch Maker Reverb
Spring reverb. Reverb.
Spring Reverb
โอ้โอ้อย่าโดน
Studio reverb. Reverb.
Studio Reverb นะมีสามอัน สมมติคุณจะเข้าไป Studio Reverb นะครับ
แสดงรายการที่หนึ่งถึงห้าจากห้า
ลองลองไปใช้ดูนะครับ ว่ามัน
เจ็บน้องครู
จะจะเหมาะกับเพลงของท่านหรือว่าของ
Back button. Custom.
นะครับ แล้วก็ปัดไป
Preset menu.
ปุ่ม
Reset พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
Add pedal.
ปุ่ม ป้ายกำกับ ใช้
Add Panel
Studio reverb. Reverb. Add pedal.
ปุ่ม
เนี่ย Add Panel เนี่ยเราสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
เสียงดังตาใช้โทรศัพท์
เราสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆได้
ตาตีนะ
มันจะมาอยู่ตรง
Add pedal.
ที่เอฟเฟกต์ที่เอฟเฟกต์ที่เราเพิ่มนะครับ มันจะอยู่เอ่อ
Preset menu.
ไม่อยู่ตรงหน้าหน้าของนี่นะครับ Add Panel
Add pedal.
ปุ่ม
มันจะไม่พูดนะครับ
ป้ายกำกับ
ถ้าเป็นฝั่ง iOS มันจะพูดขึ้นมาว่าเราใช้อะไรอยู่นะครับนี่ตอนหน้าจอตรง Android ตรงนี้มันไม่พูดนะครับ
Add pedal.
ปุ่ม
Add Panel นะครับ
ป้ายกำกับ
Studio reverb. Reverb.
เนี่ยเรามาเจอ Studio Reverb แล้ว
On.
สวิตช์
เนี่ยมัน off on อยู่แล้วปิดเปิดได้นะครับ
Mix.
หกจุดสอง
Mix ตัวนี้ก็เป็นความดังต่างๆเนี่ยมันมันตั้งค่าไว้ที่หกสิบสอง
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ปุ่มควบคุมการค้นหา ปุ่มควบคุม
Color.
เจ็ดจุดสี่
เอายัง
หกสิบสอง
Mix.
หกจุดสอง
เนี่ยครับหกจุดสอง
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ปุ่มควบคุมการค้นหา
มันตั้งหกสิบสองเราสามารถเลื่อนได้นะครับ
ปุ่มควบคุมการค้นหาใช้งานได้
ใช้ปุ่ม volume page down page up page down เอ้ย volume ขึ้นลงของโทรศัพท์เราเลื่อนได้นะครับ ว่าจะให้ความดังเบากี่เปอร์เซ็นต์
Color.
เจ็ดจุดสี่
Color
หาดูคนเดียว
ก็นี่สามารถทำให้ reverb
ใครยังไม่ได้
หางของ reverb เป็น อี คิว ก็คือว่าเออคล้ายๆ อี คิว ของหาง reverb นะครับ ก็จะให้มันแหลมทุ้มแค่ไหนนะครับ
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ปุ่มควบคุมการค้นหา
เนี่ยมันตั้งให้เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ
Size.
หกจุดสี่
size size หมายถึงความความกว้างความความทึบของ reverb เอ่อสั้นยาวของ reverb อะครับ ง่ายๆนี่มันตั้ง
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ปุ่มควบคุมการค้นหา
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่ท่านนะครับลองไปฟังดู
ปุ่มควบคุมการค้นหา
Remove.
ปุ่ม
เนี่ยเราเราเราไม่เอา
หกสิบสี่เปอร์
เราก็สามารถ
ยายไก่เลิกงานไหน
Remove.
ปุ่ม
รีมูฟได้นะครับ รีมูฟทิ้งไปเสียแล้วก็ไป add ใหม่
ยายไก่ยังไม่มีเวลาเลิกถึงเวลาเลิกงาน
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
มันจะตกน้องครู
หน้านี้น่าจะหมด
หกสิบ
Color.
หกสิบสอง
สำหรับเอฟเฟกต์นะครับ
Mix. On. Studio. Add pedal.
เนี่ย
ปุ่ม
เรา add เพิ่มเติมได้สามารถลดได้เพิ่มได้นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆ
ป้ายกำกับใช้งานได้
Preset menu.
ไหน
Custom. Back button.
ปุ่ม
อ่ะ back ออกไปนะครับ
ป้าย
ตายละตายละตายละ
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสองจากสามสิบสองการดูแบบหลายหน้า
Track.
ครับ
หนึ่ง
F X. Me hide button.
ปุ่ม
นะ
ป้ายกำกับใช้งานได้
นี่คือ
นี่ชื่อใคร
ไม่มีชื่อใครหรอกนะครับ เดี๋ยว
Settings.
มีเด็กด้วยนะหลานน้อยกวน
Custom.
ไม่มีป้ายกำกับปุ่ม
None.
นะครับ
Large hall.
แสดง
ตรงนี้
การดูแบบหลายหน้า
Track. Me say.
เรามาดู Auto-Tune กัน
การดูแบบหลายหน้า
สักเล็กน้อยนะครับ
Me hide button.
ปุ่มการดูแบบหลายหน้า
Track. Me.
การดูแบบหลายหน้า
Me hide. Auto.
การ
Auto pitch.
เครื่องหมายการค้า
เนี่ยครับมัน
Comma.
ปุ่ม
พยายามปัดนะครับ พยายามลูบลูบปัดปัดไป
ไม่มีป้าย
เพราะ
Auto pitch.
เครื่องหมายการค้า
Comma.
มันไม่เข้านะครับ
ปุ่ม
น้องครู
ไม่มีป้าย
นะครับ
ไม่มีห้าสิบ
นะ
Chromatic.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ควบคุมการค้นหา
ปัดมาทางซ้ายนะครับ พอเจอ Auto Tune แล้วนะครับมันจะมี
ควบคุมการค้นหาใช้งานได้
เปอร์เซ็นต์ให้อยู่นะครับ
Chromatic. Heavy.
เนี่ยมี Heavy มี
Chromatic.
ที่เลือกนะครับที่เนี่ยประมาณนี้ครับ
ห้าสิบ
Chromatic.
นะครับ
Heavy.
Heavy
Off.
Off
Light.
Light
Medium.
Medium นะครับ
App level B G.
ปุ่ม
นะครับประมาณนี้นะครับที่เราลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ
ป้ายกำกับใช้งานได้
แล้ววิธีอัดภาค audio หน้านี้ก็น่าจะ
ปุ่ม
สมบูรณ์แล้ว
Smash start.
ปุ่ม
นะครับก็มีประมาณนี้เราลองไปอัดดูครับตอนนี้ผมลองอัดแล้ว
Smash play. Smash start.
มัน
Smash start.
มันมันตรง
Smash start.
น่าจะเกี่ยวกับโปรแกรมอัดหน้าจอของผมนะครับ ก็น่าจะเป็น ประมาณนี้นะครับ
Smash play. Me metronome.
ปุ่มป้ายกำกับใช้งานได้
เดี๋ยวกลัวมันจะยาวเกินไปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยว
Me close.
ปุ่มป้ายกำกับใช้งานได้
ไว้ นี้ผมจะมารีวิวต่อจากนี้แล้วกันนะครับ
การแจ้งเตือน
Do you want to save all changes before leaving Mix Editor?
เนี่ยถ้าออกไป
Cancel.
ออกจาก
ปุ่ม
close window close หน้านี้มันจะให้ save นะครับ
Discard.
ปุ่ม
มันจะ save ไหม
Save. Discard.
เนี่ยถ้าไม่ save กดตัวนี้ออกมาเสีย
BandLab. Create.
ปุ่ม
นะครับอ่ะอีกน้อยแล้วกันอีกเล็กน้อยแล้วกัน
Notifications. Create.
ปุ่ม
ถ้าท่าน save ไอ้โปรเจกต์ของท่านไว้แล้วนะครับ งานของท่านไว้แล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
Notification. Library.
ปุ่ม
นี่ library นี่นะครับ เข้าไปดูตรงนี้ท่านสามารถไปต่อยอดการทำงานของท่านได้นะครับ ว่าทำงานต่อโปรเจกต์นั้นๆที่ท่าน
หน้าหลักปุ่ม
ทิ้งไว้ได้นะครับ
หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากหนึ่งหน้าเริ่มต้นหน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากหนึ่งหน้าเริ่มต้น
กับอย่างน้อยจะมีแค่นี้เนาะ
Line.
การดำเนินการใช้งานได้
ภาค audio นะครับ ผมไม่ได้ทำละเอียดเท่าไหร่นะครับ ให้ท่านไปลองไปเล่นดูนะครับ เพราะว่าการ Import เพลงต่าง
หน้าต่างแจ้งเตือนการโต
ๆก็ก็
Tag.
เหมือนปกตินะครับ มันก็จะเจอไฟล์ส่วนตัวของท่าน ท่านเก็บเพลงคาราโอเกะไว้ตรงไหน ท่านก็ไป add ตรงนั้นเข้ามาเลย มันก็จะเป็น track ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ มันจะให้สร้าง track ขึ้นมา track หนึ่ง มันจะมีตรงตรงเลย undo undo ไปนะครับ ถ้าว่าท่านท่าน add มาเสร็จนะครับ add เพลงมาเสร็จ มันจะมีให้เพิ่ม เพิ่มอะไรนะ เพิ่ม track เพิ่ม track นี่มันพูดอยู่นะครับ
นั่งตากแอร์กับลูกมันร้อนเหงื่อเต็มแล้วน่ะ
มันพูดอยู่ก็เมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้อธิบายเพราะว่ามันไม่โชว์ขึ้นมาครับ นอกจากเราจะอัดเราจะทำ track ขึ้นมา track หนึ่งเสร็จแล้ว track นี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ มันมันถึงจะโชว์ไอตัวเพิ่ม track ขึ้นมานะครับ ในอยู่หน้านั้นอยู่หน้านั้นนะครับ ลองปัดดู
ข้อความปกติ
Tag.
นะครับ
การโต
ครับก็วัน นี้สวัสดีนะครับเอา
Tap T. Stay safe.
ลบปุ่ม
ง่ายๆเนาะ
การตั้งค่าการแจ้งเตือนปุ่ม
ไว้เผื่อท่าน ไว้เล่น แก้แก้ง่อมแก้เหงาเขาว่างั้นเนาะช่วง
ขยายแล้วปุ่ม
วิกฤตแบบนี้
ยุบแล้วระบบ
Android. Video.
นะครับ
ไมโครโฟนปุ่มขยายแล้วปุ่มยุบแล้ว
V recorder.
พร้อมแล้ว
Video show.
สิบวิขยายแล้วปุ่ม
อ่ะ
การโต
Tag. Tap.
ลบการขยายแล้วยุบแล้วระเครื่องมือหน้าหลักหยุดพักกำลังอัดแตะที่นี่เพื่อหยุดการอัด
เนี่ยผมปิดไปออกเลย อ่ะขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับฟัง